เนี่ยถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับวันนี้เขียดโหที่นี่มาจากไหนเลยครับนี่
มาจากฝั่งพม่า เนี่ยอันนอกก็มันตายนอกผักเป็นนอก
ครับ มาส่งมาจากไหนครับนี่
พม่า
โอ้ <laughs> เขาจะข้ามได้เหรอ
ข้ามได้กะ
ตรงไหนโอ้ไงอีกตรงนี้เนาะ
ไง
ขุดเอาบ่ครับนี่
จ้าขุดเอาน้ำปูบ่
นี่ก็เป็นอีสาน
มันบ่ดักอันนี้ปลาช่อนจ้ะ
โอ้นี่
<laughs>
สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับบรรยากาศดีมากนะครับที่จังหวัดเชียงรายเริ่มเข้าสู่ฤดูของการท่องเที่ยวแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของสถานการณ์บางอย่างเนาะก็ ทำให้เชียงรายต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เต็มที่นะครับวันนี้ลุงเด่นก็ มาเทสรถหน่อยนะก็จะเลยจะมาเที่ยวที่อำเภอแม่สายดูครับที่เชียงรายปลอดเชื้อโควิด ได้4 วัน 5 วันแล้วนะครับก็ไปไหนก็ต้องใส่แมสล้างมือล้างเจลแอลกอฮอล์เหมือนเดิมนะครับไม่ไปที่ผู้คนพลุกพล่านเนาะแต่ว่าขับรถมาทางแม่สายครับที่นี่ถ้ำหลวงนะแถวไหนเนาะถ้ำหลวงอยู่แถวๆนี้นะครับเนี่ยถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับวันนี้สวยมากกาแฟผาฮีที่เพื่อนๆเคยโด่งดังของเชียงรายตอนนี้โดนหมอกปกคลุมไปด้วยครับสวยมากเห็นไหมเดี๋ยววันนี้ลุงเด่นจะไปไหนก็รอติดตามนะครับขับรถเล่นๆแป๊บบรรยากาศดีนะครับก็ออกมาขับรถเล่นหน่อย <laughs> อยู่บ้านมาก็หลายวันนะครับ ก็ เงียบเหมือนกันนะที่เชียงรายครับรถไม่ค่อยจะวิ่งกันเลยรถก็วิ่งน้อยๆพอปานกลางครับใครไม่มีธุระจริงเขาก็ไม่ค่อยไปไหนกันช่วงนี้ตามเศรษฐกิจครับแล้วก็ วันสองวันนี้พายุมันลงเชียงรายเยอะนะก็เลยเงียบๆหน่อยนะครับมาบรรยากาศมาที่อำเภอแม่สายไม่ได้มาแม่สาย หลายเดือนนะครับวันนี้ก็เลยจะมาเที่ยวหน่อยบรรยากาศที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้คือดอยนางนอนนะสวยมากเลยครับเดี๋ยวตามลุงเด่นดูเราไปเที่ยวแม่สายกันดีกว่านะ เที่ยวที่เที่ยวได้ครับนะตามสถานการณ์แบบนี้นะครับอยากให้เห็นบรรยากาศ การเดินทางของเราหน่อยไม่วิวสวยๆเลยครับ ไปเดินทางกันครับ มาแล้วครับอำเภอแม่สายวันนี้เหมือนจะมีพายุเข้าครับที่จังหวัดเชียงรายเนาะแม่สายก็ฝนตกแล้วครับนี่ ก็มีโอกาสมาก็เลยจะมาเที่ยวแม่สายดูนะครับไม่ได้มาหลายวันนะครับ มามันฝนตกอาจจะไม่ได้ลงรถหรือว่าลงรถก็ต้องรอดูครับลุงเด่นจะไปไหน โอ้ฝนตกแรงเลยครับพี่น้องเด่นจะพามาเดินตลาด36เนาะตลาดหน้าบุญยืนครับ ไหนๆก็ได้มาทางแม่สายนี่ก็แวะมามีอึ่งไข่ อึ่ง โอ้ ไข่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยมีอึ่งเยอะเลยรถกี่บาทครับ กิโล160ที่ไปซื้อบนดอยโยชินะขายโล150แต่ถ้าเวียงเชียงรุ้งกิโล200 200กว่าแล้วเนี่ย กิโล160 บาท <laughs> เดี๋ยวขอเดินดูก็เพิ่งมาถึงเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาไปต้มกับน้าเล่เนาะ เอาไปต้มกับน้าเล่ดีกว่าเดี๋ยวเดินแป๊บหนึ่ง นี่เขียดแห้ง โอ้เขียดลูกเขียดนี่ แต่ที่นี่ไม่เหมือนดอยเทอไทยดอยเทอไทยเขาจะหมักแล้วเขาก็จะเอาอะไรนะ เขาจะเอาขมิ้นใส่ขมิ้นกับขิงใส่มันจะหอม
อันนี้มันใส่ข้าวมีด
เห็ดหอมก็มี นี่เขียดถุงกี่บาทครับอย่างนี้
100
โอ้ถุง100 บาท
นี่50
นี่50 บาทมีไข่ด้วยเลย
ใส่เลย
เดี๋ยวมาดูอาจจะมาดูอึ่งนะเอาไปต้มกับน้ำเละเย็นเนี้ย เดินก่อน โอ้โหมาเยอะอย่างนี้นะเขียด ว้าตัวประซองขนาดไหนมาเนี่ย ดู <laughs> โอ้ถ้าขายเป็นโลกี่บาทครับนี่
400
โล400โอ้เขียดแห้งครับเก็บไว้ได้นานมันแห้งแล้วทอดกินกับข้าวอร่อยเลยแหละ นะเดินเดินดูก่อนเดินดูแป๊บนึง ก็มาเดินตลาดอย่างเงี้ยมันแบบบ้านๆดีมันเป็นแบบตลาดแบบบ้านๆดีลองเดินดูก่อนเนาะ นี่ครับ ก็มีอึ่งมีเขียด โอ้โห เป็นรถเข็นแล้วนี่เขียดนะครับเนี่ย ว้าว <laughs> นี่ครับ นึกว่าชานะเขียดโหที่นี่มาจากไหนเลยครับนี่ โอ้มาจากฝั่งพม่า <laughs> พม่าก็ส่องเขียดเนี่ยกันเนาะ ครับ มีมะม่วงตลาดนี้เป็นแบบตลาดแบบบ้านๆนี่ครับเดี๋ยวพาเพื่อนเดินอยู่แป๊บหนึ่งนะ ก็ไม่ได้มานานนะครับตลาดที่นี่ไม่ได้มาไม่สายเป็นครึ่งปีแล้วมั้งครับ ข้าวแรมฟืน ก็ยังตลาดก็ไม่คึกคักมากครับคนน้อยมากข้าวแรมฟืน ตลาดที่นี่ไม่แพงนะเหมือนไปเที่ยวเชียงตุงครับ ของทุกอย่าง10 บาท20 บาทนะครับ มีมีด โอ้สะใจเขียด โอ้เดี๋ยวผมจะซื้อรากชูไปนะโรชิผัดนั้นให้กินนะสูตรอาขาพี่น้องอาขาอร่อยเลยครับ นี่ รากชู โรชิมันเอาไปทอดแล้วผัดกับหมูสามชั้นอร่อยเลย
มาได้นะ ขายถูกถูกให้นะคะ
อันนี้ผักแปม ผักแปม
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 ลักชู ผักทอง
ผักทอง
ผักข้าวตอง
นี่หักข้าวตองเนาะ เดี๋ยวดูก่อน
ทุกอย่างเลย
ครับ หน่อต้ม นี่ เราอาจจะมาตอนเที่ยงครับของก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ข้างในนั้นมีอยู่หรือเปล่าหรือไม่แน่ใจแม่เดินเดินดูผ่านๆพอครับ เอาอึ่งไปต้มให้นาเล่กินดีกว่านะ ครับ
我先做那两就买了就不买。
อันนี้เป็นลูกเนียง ลูกเนียงครับที่คนใต้เขาชอบทานกันนะ ที่ของพม่ามีนะเนี่ยแก่มาแล้วจะเป็นอยู่ในถาดนะครับ ลูกเนียง นะเอาไปฝากนาเล่ด้วยนะครับ อึ่ง อึ่ง <laughs> อึ่งจางอึ่งโอ้ไข่ด้วยนะเนี่ยตัวนี้น่าจะไข่เนี่ย
เออใครเลย
เอาสองถุงนะอ่ะ
เออ อันหนอกกูมันตายหนอกผักเป็นหนอก
ครับ มาส่งมาจากไหนครับนี่
มาม่า
โอ้ <laughs> เขาจะข้ามได้เหรอ
มาเตอ ข้ามได้กะ ขับ1,200อย่างข้ามเลย
อ๋อข้ามสะพานสองมาเนาะ
อะไรอะไร
อ๋อ
ถ้าเขามันแค่นี้เข้ามาบนอ่ะเออ
ครับ โอ้กินของไทยครับกินของไทยมาจากประเทศพม่าแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปไหนต่อเราตามติดตามดูไปขับรถมาเติมน้ำมันรถมา500นะได้อึ่ง <laughs> ได้อึ่งไปกิน นะ มันคงไม่ไหลไปไหนไกลเนาะเอามัดไว้นี่แหละเดี๋ยวเอาเชือกมัดหน่อย โอ้มันร้องกันนะ มันร้องอ่ะ ร้องอึ่งเลย มัดไว้หลังรถนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวตอนเย็นให้นาลีจัดการเลยถ้านาลีไม่อยู่ก็จัดการกับใจทัน ไปเดี๋ยวไปล้างมือล้างแอลกอฮอล์แล้วก็เดี๋ยวลองเที่ยวตลาดแถวแม่สายดูอีกรอบหนึ่งนานๆมาทีไม่ได้มานานนะครับไป มานะครับลุงเด่นจะพามาดูสถานการณ์ที่อำเภอแม่สายนะครับตอนนี้เป็นยังไง โอ้เงียบมากไม่มีข้าวของที่ขายอยู่ข้างทางนี่เกือบจะไม่มีนะครับพี่น้องดู เงียบเนาะนะครับมีชาว พี่น้องไทยใหญ่พี่น้อง คนในท้องถิ่นนี่ก็มาขายของนะครับ ดูหน้าด่านครับที่ท่านเห็นเป็นอาคารนั่นคือ ด่านมิตรภาพนะครับข้ามสะพานตรงนี้ไปก็คือประเทศเมียนมานะครับ เงียบโล่งเลยครับเดี๋ยวเปิดกระจกให้ดูหน่อย คนน้อยจริงๆครับ คนน้อยมาก งั้นตอนนี้ด่านก็ปิดถาวรนะครับแต่ว่า ถ้าจะส่งของส่งข้าวส่งของอะไรไปประเทศเมียนมาก็ต้องไปสะพานมิตรภาพแห่งที่นู่น สะพานสองอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ไหมตัวนี้คือด่านปิดแล้วนะครับ ล่าสุดก็คือเรียบร้อยแล้วครับ ปิดแล้ว ตอนนี้น้องหอมพองกับน้องทิพย์ก็มาทำงานอยู่ตรงท่าขี้เหล็กนี่นะครับเนี่ย ด่านปิดแล้วครับ อันนี้ไม่เปิดตรงใต้นี่ก็เป็น ถนนสายลมจอยเดี๋ยวไปเที่ยวดูตลาดสายลมจอยหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ ข้าวของคนซื้อคนขายไม่มีเลย นักท่องเที่ยวไม่มีเลยครับ จ้ะ ครับแม่ค้าบอกถ่ายดีๆคนให้คนมาเที่ยวเยอะๆหน่อย นี่ครับหลังจากที่เชียงรายปลอดเชื้อโควิดไป4 วันนะครับ นะ ตลาดสายลมจอยครับโอ้โหเงียบกริบ แต่ร้านค้าร้านขายก็ยังเปิดเหมือนปกตินะครับ นี่ก็ยังเปิดเหมือนเดิมนะครับก็อยากได้ช็อป เสื้อผ้าของใช้นะ โอ้ ร้านแต่งร้านสวยเลยเนี่ย ก็เป็นของใช้เป็น ของแต่งรถแต่งบ้านนะครับอุปกรณ์เสริมสวยนะครับแต่งมอเตอร์ไซค์มีแต่งบ้านมีฟงมีไฟ โซลาร์เซลล์มีครับร้านประจำโรงเรียนก็มีอยู่แถวนี้อยู่ ครับ ขายลำโพงขายชุดแต่ง นี่ขายอุปกรณ์บิ๊กไบค์ ร้านขายอุปกรณ์บิ๊กไบค์ ฝนตกมาอีกแล้วครับ เงียบกริบเลย ครับผมก็ เงียบนะบางทีที่จอดรถที่นี่มันหายากใช่ไหมครับช่วงนี้คือใครอยากซื้ออะไรก็มาแม่สายนี่คือจอดรถข้างทางอย่างนี้เลย แล้วก็สามารถเลือกซื้อของได้ครับเพราะว่า รถไม่เยอะนะนี่ครับเงียบถนนสายลมจอยครับนี่เป็น ตอนน้ำท่วมก็แถวนี้นะครับน้ำจะท่วมเยอะกว่าเพื่อน ครับ เงียบมากเวลารถมาซื้อของนี่ก็ เขาก็จะจอดกันอยู่ ข้างเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศนี้เลยครับ อ่ะเราจะเดินทางกันต่อครับจะไปไหนดีเนาะวันนี้เนาะก็ไม่แวะนานครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับก็มุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงแสนนะครับจังหวัดเชียงรายเดี๋ยวจะเอาของไปส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับที่อำเภอเชียงแสนนะเป็นพริกลาบนะครับ เขาสั่งพริกลาบกับดีวัวมามันก่อนลืมไปติดรถมานี่แหละครับเดี๋ยว ก็แวะมาเทสรถ แล้วก็มาขับรถเล่นหน่อยนะครับวันฝนตก เป็นยังไงเนาะช่องครัวลุงเด่นนี่ จะได้กินต้มอึ่งกี่โมงเนาะนะครับเดี๋ยวโทรหานาเล่ก่อนเด้อพี่น้องอยากกินต้มอึ่งอีกแล้ว ปิ้งอึ่งต้มอึ่งจะเดี๋ยวยายทันตำแตงตำถั่วเนาะ นึ่งข้าวร้อนๆครับ บรรยากาศโรงแรมเบิร์ดครับนี่ ไปเดินทางกันครับ โอ้สายตลาดครับ โอ้ท้องฟ้าวันนี้สวยมาก สายตลาดของแท้ครับ <laughs> เจอทุกตลาดแวะทุกตลาด ตลาดสดเจ๊น้องครับ มาดูที่ตลาดนี้ยังไม่เคยมาเดินเลยครับนี่ น่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวไปเดินดูหน่อย นี่ครับ ตลาดสดเจ๊น้องครับโอ้ของเยอะอยู่นะ พาไปเดินดูครับวันนี้มาเดินตลาดอย่างเดียวเลยครับวันนี้นะตั้งใจ ไม่ได้ออกบ้านหลายวันนะตลาดนี้ยังไม่เคยมาเดินครับตลาดสดเจ๊น้องนะ มีหมูมีอะไรนะมีส้มตำ อะไรไปกินกันตอนเย็นๆนี้ส้มตำ หมูนี่ไส้ตันหมูสดๆเลยเนี่ย ยังมีเลือดอยู่เลยอย่างเงี้ยสดมากเลย โอ้ ไส้วัวโอ้ไส้วัวใหญ่เลย ไส้วัวหรือไส้ตันเนี่ยยังมา
ใช่ตันค่ะ
ไส้ตันหมูเหรอครับอ๋ออย่างเงี้ยเนาะต้มมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้เป็นเนื้อวัวอันนี้หมู
อ๋อนี่เนื้อวัวครับ ตอนนี้ตลาดท้องตลาดบ้านอย่างครับนี่
บ้านดอยจันเจ้า
อ๋อมันมีสองตลาดเนาะต้องตลาดเก่าเนาะนี่ตลาดใหม่ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนเนาะ มีอะไรให้เดินดูก่อน จิ้งหีดจิ้งหรีด อาหารทะเล กุ้งโอ้กุ้งก็ไซส์สวยนะน่ะโอ้กุ้งไซส์สวยนะ240 260ทำแกงเลียงมั่งนี่ เดี๋ยวก่อน ครับ ปลากด
ปรากฏอย่างนี้ถูก
โอ้ปลากด
หัวแล้วเรียบร้อยนี่คือปลาบุญ
3 ตัว 4 ตัว70 บาท
มันเกินกิโล มัน75ขาย
ครับ เดินเดินแป๊บหนึ่งถ้ามีสักกิโลบอกผมบ้านผมคนมันอยู่หลายมัน
เสี่ยงเห็นแล้วเจ้าไม่หลาย
ครับบ้านผมอยู่กันหลายคนครึ่งกิโลนี่ไม่พอกินนะ เดี๋ยวพอกันนะ เขียดสดเนาะ
เจ้าทำมาเสร็จ
ครับอ๋อ ครับเดี๋ยวเดินดูอ๋อ20 บาท ตลาดบ้านบ้านอย่างนี้น่าเดินนี่ปลาหวานนะครับเนี่ย ไงเนาะ ปลาขาวสร้อย อ๋อปลาขาวสร้อยนึกว่าปลาหวาน <laughs> อันนี้ปลาแดดเดียวเนาะ มาเสียบกี่บาทครับนี่ นี่ปลาสลากนะครับ อันนี้ไปทอดกับข้าวอร่อยนะเนี่ย เอาอยู่ครับเนี่ย
ไม่ต่อได้
10 บาทหรือ15 15อ๋อ <laughs> ขึ้นราคา
โล50ตัวไหนมันซื้ออย่าขายไม่10 บาทมันไม่ได้ตื้อนะ
เออ
นานกันนะมันอยู่
แม่ค่าน่าจะมาอยู่เนาะน่าจะมาอยู่มันเหมือนสองไม้อันนี้เดี๋ยวเพิ่งยาทอดคนเฒ่าคนแก่มันชอบกินทอดกินกับน้ำพริก
ไปปิ้งไง
ตลาดบ้านๆอย่างเงี้ยครับชอบเดินนอซ้างก็มีเนาะ
โนซางคุณเนาะ แกง
นอซ้างปูนห้องอย่างก็
โนซางคุณ
นอซ้างคุณคนเหนือเนาะ คนเหนือว่านอซ้างคุณนอในดินครับแนวนี้
แกง
ครับ นี่ปลาขาวสร้อย แวะตลาดครับได้นั้นหน่อยนี่หน่อยก็อยากเดินนะบรรยากาศอันนี้เป็น ปลาสลากเนาะ
ปลาสลาก
ปลาสลากหลวง ปลาสลากซีพีครับเป็นห้อง ขอบคุณครับ นี่ปลานิล ปลานิล ทับทิม โอ้ลูกปลานิลดู50 บาทเองครับ
ไปซื้อสักโล2 โลนะ ในนี้อยู่ บาท
เอาไปทำแต่เดียวดีนะ เอากิโลก็ได้ฮะช่วยอุดหนุน
โลก็ได้2 โลก็ได้ครัวก็ได้มีติครัวพ่อ
คว้างผมได้บ้าน เอาโลฮะ
2 โลบอก
กินมาเสี่ยง
ฮะ มันเป็นเด็ดเดียวแห้งกัน
เอา2 โลก็ได้กลัวไหมครับชำแหละให้ มันเหมือนมีแดดเดียวกันครับช่วงเนี้ย
แดด
ฝนมันตกมันค่ำมันค่ำเนี่ย แต่บอกถ้าเอาตัวน้อยลำเลยครับเอาตัวมันเงี้ย
เนี่ย
เนี่ยใส่
อันนี้เอาอ่ะอันนี้
อันนั้นเหมาก็ครับนั่นก็เน่าแล้วก็
ไหน
ตัวนั้น
อันนี้เป็นได้เป็นจิตตายแล้วเนี่ยเก็บ เนาะอันนั้นก็เทียมเนาะ
ลองดู ช่วยอุดหนุนครับ ก็จะเอาโลเดียวไหมคะให้2เลย
เดี๋ยวถ้าบุ๊กมือแหมมันได้แล้ว3 โล
ฮะ
เล่นไม่กล้าเดี๋ยว3 โลนะ
เออ ก็เป็นปลานิดน้อยเนาะ ย่าเอ้ยชอบไหมย่าเป็นคือย่าชอบตัวย่าชอบตัวประมาณอย่างนี้แหละแกบอกว่า มันกินพอดี เป๊ะเลย นะ
เคียงเนี่ย
อ๋อแถมมือพร้อม อ๋อ ข้าวเก็ตแล้วก็นี่ไง โอ้นี่ปลาลิมหลวง
เจ้า
โอ้ปลาช่อนยักษ์ครับแล้วก็มี ปลาไหลโอ้ปลาไหลที่เล็กนะครับนี่
ปลาไหลอันขุดเอาเจ้า
โอ้ปลาไหลขูดเอาโลกี่บาทนะครับ
กิโล200
นี่ต่อกี่บาทนี่ไม่ได้จ้างเลยเนาะ
หมูมีกี่ขีดเจ้า ขีดละ20 บาท
ขีดทีละ20 บาท
จ้า
ตะไคร้ก็มีเนาะตะไคร้กี่บาทเท่านี้
5 บาทจ้ะ
เอาตะไคร้หน่อยแล้วกันนะ ตะไคร้5 บาท ขี้เกียจไปขูดผักบุ้งกี่บาท
5 บาท
เอาผักบุ้งอีกอันหนึ่ง5 บาท5 บาทครับ สายชอบครับ อย่างละ10 บาท5 บาท10 บาทครับโอ้นนปลาเขาก็ทำให้แบบสดๆอย่างนี้เลยนะครับบรรยากาศอย่างเงี้ยโรงเรียนชอบอันนี้กี่บาทครับ5 บาท
5 บาทจ้ะ
พอแล้วเอาแต่ผักบุ้งกันนี่แหละ ผักบุ้งนี่เอาไปผัดอร่อยนะมันกรอบดี
จ้ะมันเป็นผักบุ้งขาว
เออมันกรอบดีครับ ปลาไหลเนี่ยก็ไหลกับปลาช่อน
ปลาไหลตัวใหญ่ค่ะ
ปลาลิมนี่ตัวกี่ขีดครับนี่
ประมาณ8 ขีดได้อยู่เจ้า
ปลาลิมโลกี่บาท
กิโล150
ปลาช่อน คนเหนือห้องปลาลิมปลาลิม คนเหนือห้องปลาช่อน ตรงไหนโอ้ไงอีหลีตรงนี้เนาะ
ไง
ขุดเอาบ่ครับนี่
จ้าขุดเอาน้ำกู้บ่
นี่ก็เป็นอีสานเขาอีสานมาจากบ้านไหนครับบ้านปะฮะ
บ้านช่องฟ้าหาม
อ๋อครับ ก็ซื้ออยู่ได้แล้วเนาะ
โอ้ยมันโตงามกระโดด
ไงเบิ่งเลย
มันบ่ดับอันนี้ปลาช่อนจ้ะ
โอ้นี่
<laughs>
ปลาข้อโลเท่าไหร่ก็150
50จ้ะ
เอาบ่ไปต้มบ่ ครับคันนึงก็ได้ ปลาเขาทำให้เรียบร้อยเลยครับมาที่นี่กิโล50 บาท ชำแหละให้เรียบร้อย อยากได้
จ้ะปลา
กำลังคิดในใจอยู่ไหมจะเอาบ่ปลาเอาปลาข้อก็เอามา
ขอบคุณค่ะ
เออแค่จังไหนเอาข้าวนี่ปลาข้อ
ปลาข้อนี่ ก็สูบเอาค่ะ
เนาะ <laughs> อันไหนก็เอาโรงเรียน มันจะขีดเนาะ7 ขีดไป7 ขีดเอา7เดี๋ยวจะได้เอาปลาไหลน้ำ
เกือบ8 ขีดแล้วจ้ะเลยน้อยเอง
8 ขีดกับ8อ่ะ เป็นแกะมันนอน โอ้ยนี่ปลาไหลก็เอาบ่
ช่วยหนูด้วย
อ๋อปลาไหลก็เอาพี่น้องเอ้ยตัวเดียวไปพอกินมาเนาะตัวเดียวให้อย่างกิน
พ่อจ้ะ มันตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาแล้วเอาแล้วโอ้มันเหี่ยวเอา
มันอยากออก
เอา เอาละพี่น้องเอา เอาถ้ามันลงรู ลงรูนี่ไหม
โอ้ย
แล้วเอา ตายละพี่น้อง ก็บรรยากาศแบบบ้านๆครับตลาดแบบบ้านๆ
นี่มันได้ได้มุ่งเลย
แม่มันจะใหญ่พอ
ก็ไม่เป็นยัง
เดี๋ยวจะใส่
เอาละอุ้ยอุ้ยอุ้ย เข้าได้หมดเนาะ เออมันต้องสองคนเนาะ เอาแล้วพี่น้อง เอา มันมาอยากไปเวียงเชียงรุ่งด้วยนี่เอาแล้วออกแล้ว โอ้ เอาพี่น้อง เอ้ย เอ้ย
ใส่กัน
เอ้ย
ใส่มันจะออก
โอ้แม่ค้าก็ดูข่าวลุงพลอยู่
เป็นแม่ค้า
แม่ค้า
ค่ะจำเป็น
แม่ค้าก็ดูข่าวลุงพลอยู่
ดูไปอย่างนั้นแหละ
อ่ะอันนี้จะขีดเนาะนี่
อันแก้มนี่จะเอาออกก่อนนี่
เออเบาออกเลยก็ได้ครับ
อันนี้มี6 ขีดจ้ะ
6 ขีดกับ120เนาะ
จ้ะ
120อันนี้8 ขีดเท่าไหร่เนี่ย15 คูณ 8เท่าไหร่
80
แล้วออก30 120 บาทใช่ไหม
จ้ะ
120กับ240เนาะ
จ้ะ
นั่นอีก100เป็น วันนั้นได้โอ้2 โลได้เยอะกว่าเลย100เดียวอ่ะดู
อันนี้มันเป็นปลาบ้านเฮาจ้ะ
นี่นะ
ปลาเลี้ยง มันก็เลยรู้สึกว่าจะแพงจักหน่อย
อ่ะ240เนาะ
จ้ะ
200กับ40 บาทครับ240
จ้ะ
ได้ทั้งปลาช่อนได้ทั้งปลาไหล เอาไปแกงใส่น้ำกันคือบ่เนาะ แกงปลาไหลใส่ปลาข้อปลาคอ
แกงปลาไหลใส่ปลาคอ
อันนี้100ช่วยแม่ค้าช่วยแม่ค้า ครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องได้ของแบบดีๆแบบบ้านๆนะครับนี่ ปลาไหลนี่ตัวเดียวเดี๋ยวอาจจะไปซื้อเพิ่มถ้ามีที่อื่นนะเดี๋ยวฮือนาเลผัดเพชรแซ่บๆครับ โอ้ที่นี่มีปลาดุกอุยด้วย โลกี่บาทนะครับ โอ้นี่ก็อุยฮะ ครับ ครับ ได้ปลาคอมาละได้ปลาลิมมาละ ปลาเดียวเดียวก็มี ครับ ก็ ปลาไหลใหญ่ตัว120 บาทก็ไม่น่าเกลียดนะกิโล200ครับแล้วก็เป็นปลาไหลนาแท้เนาะแล้วนี่ก็เป็นปลาช่อน ปลาช่อนนาแท้ก็กิโลละ150 บาท ตัวนี้ก็8 ขีด ใช่ไหม 8 ขีด 120 ถูกไหมเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะก็ไม่หลุดนะครับปลาช่อนอ่ะปลาไหลก็ไม่คงไม่จะหลุดเชือกมัดไว้เรียบร้อยครับหวังว่าฝนคงไม่ตกนะครับได้ปลาด้วยให้ย่าไปทำเป็นแดดเดียวไปเราก็จะเดินทางกันต่อครับมุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงเชียงรุ้งใช้เวลาการเดินทางก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็จะถึงเนี่ยเวียงเชียงรุ้งบ้านหนองหวายไปทางนู้นนะครับไม่ไกลนะครับเส้นนี้มากับ GPS GPS บอกให้มาเส้นนี้ดูก็เลยตาม GPS มาดูครับไปตามเดินไปนะครับเดี๋ยวมุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับมีอึ่ง2 โลอึ่งในรถปลาช่อน1ตัวปลาไหล1ตัวปลาแดดเดียว2 กิโลวันนี้ฮะเดี๋ยวไปดีกว่าเดินทางดีกว่าครับไปนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ อากาศวันนี้บางจุดฝนตกหนักนะเดี๋ยวขึ้นรถมาล้างมือแอลกอฮอล์นิดหนึ่งบางจุดฝนตกหนักมากครับที่เชียงรายนะครับ ก็จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่จังหวัดอื่นๆนะผลกระทบจากโควิด บางจังหวัดดีขึ้นบ้างหรือยังบางจังหวัดยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะครับแต่เชียงรายรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็น่ากลัวที่สุดตอนนี้ก็คือสายพันธุ์อินเดียติดง่ายกว่าสายพันธุ์อังกฤษ 40% นะน่ากลัวครับอย่างนี้นะมาเชียงรายอีกนี่จบข่าวพ่อค้าไม่ขาย ไม่รู้มาได้ยังไงเนาะมาไกลๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับไปแล้วก็ขับรถไปยาวๆนะวันนี้เป็นการถ่ายคลิปแบบสบายๆสำหรับช่องครัวลุงเด่นครับเพราะว่าไม่ได้ทำอาหารอะไรแถวนี้เมื่อกี้เขาบอกบ้านอะไรแถวนี้ก็มีคนชุมชนพี่น้องอีสานอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแถวเนี้ยครับหาปลาหาอะไรเก่งครับมันมีแม่น้ำใหญ่อยู่ข้างหน้านี่ครับตรงนี้ปลาน่าจะเยอะบ้านโยนกวิทยาครับบ้านทุ่งฟ้าห้ามอ๋อนี่ไงบ้านทุ่งฟ้าห้ามเมื่อกี้คนที่ขายปลาเราเขาบอกว่าอยู่บ้านทุ่งฟ้าห้ามนี่ก็เป็นชุมชนพี่น้องอีสานนะครับโอ้เป็นแม่ซ้ายมือนี่เป็นแม่น้ำใหญ่เลยครับนี่บ้านทุ่งฟ้าห้ามเข้าไปในข้างในนี้พระธาตุศรีโยนกนะครับนี่ก็เข้าสู่ไปอีกสัก10 กิโลก็เข้าสู่เขตอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับกลับถึงบ้านก็คงจะประมาณสัก18-19 นาฬิกาครับก็คงจะมืดพอดีนะครับเดินทางกันยาวๆไปครับโอ้ยฟ้าสวยครับ ฟ้าสวยมาก กลับมาถึงบ้านแล้วครับ เชียงรายฝนตกที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งเนี่ยฝนตกแรงๆอย่างนี้3 วันนะครับ ตอนกลางคืนนะครับบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะมาถึงสักพักแล้วครับพอดีไปเคลียร์เรื่องธุระเรื่องรถมาหน่อยเนาะก็มาถึงบ้านแล้วครับฝนเสียงดังมาก โอ้เสียงดังมากเลยเพื่อนๆมาถึงบ้านนะครับก็ มาถึงบ้านอากาศกำลังสบายๆครับ เดี๋ยวก็จะไปตัดต่อคลิปนะแล้วก็พักผ่อนได้แล้วครับก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปส่งย่าต่อที่บ้านนะข้างหลังบ้าน ไม่ได้ไปดูข้างบนบ้าน เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูก่อน ซื้อมาหน่อยแต่ให้ย่าเอาซื้อมาลงรถมาหรือเปล่าอ๋อนี่ไงไม่มีแล้วอยู่ไหน เนี่ยตะไคร้กับผักบุ้งตะไคร้กับผักบุ้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาครับ ออกบ้านแต่เช้าแล้วก็กลับบ้านมาถึงประมาณสัก6 โมงกว่า7 โมงนะ ก็ไปทำธุระเพิ่งกลับมาบ้านต่อนะครับลุงเด่นก็ขอตัวพักผ่อนกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว เดี๋ยวรอชิมต้มอึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เรียกว่าจะ มีให้ใครได้ไปชิมกับต้มอึ่งกับเราด้วยพรุ่งนี้ยังไงรอติดตามนะครับลุงเด่นขอตัวไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วครับ